กลับเข้ามาครับกลับเข้ามาครับสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับวันนี้ยังอยู่กับคุณนุกนะครับอันนี้ one two two ใช่ไหมฮะ
ใช่ one
ครับผม
หนึ่งสอง
twenty-two
หนึ่งสอง
สอง one twenty two นะฮะ
สอง ครับผม
ก็เดี๋ยวที่ที่สองคุณนุกจะพาเราไปที่ไหนดีครับเมื่อกี้ลงใต้ไปแล้วนะฮะ
คราวนี้เรามาเที่ยวทางอะไรอะไรประเภทแบบป่าเขาบ้าง
ป่าเขานะครับเมื่อกี้พาออกอ่าวนี่พาเข้าป่าไปนะ
ครับเข้าป่า เข้าป่าต่อ
ครับผม
ฮะมาเดี๋ยวดูว่าป่าคุณนุกจะเป็นยังไงนะฮะจะ
อ่าเปลี่ยนผ้ากันบ้างฮะ
ครับ
ดูว่าป่าเดียวกันหรือเปล่านะครับตรงนี้นะฮะ
นั่นไงครับ
มา
อืมครับผมก็
เชิญเลยครับ
มาดูขอดูป่านะฮะขอดูป่า
เชิญเลย
ก็
อ่าฮะ
ครับพี่กิ๊ก
คือ
หัว
สำหรับอันนี้จะพา
นี
มาแล้ว
ไป พาไปสวนผึ้งราชบุรีนะครับ
่ นี่ไม่ป่าแล้วฮะนี่รีสอร์ทอย่างสวยเลยฮะอันนี้
ครับ ฮะ
มองไกลๆนี่ไม่ใช่เมืองไทยอีกแล้วครับพี่กิ๊ก
ไม่ใช่ฮะเหมือน Alice in Wonderland นะฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
มีเห็ดดอกใหญ่อยู่ด้านขวามือ
ไม่ใช่แล้ว
เขาเป็นหลังคาครับพี่
อ๋อราคานะฮะ
เป็นเป็นที่พักเขาครับ
ที่พักนะฮะเป็นอย่างนี้เองนะฮะชื่ออะไรครับอันนี้
ครับก็คือ ชื่อสวิตวัลเล่ฮิปรีสอร์ทนะครับ
Swiss Valley Hip Resort นะครับ
เป็นแบบตอนนี้เทรนทางราชบุรีสวนผึ้งเนี่ยจะมีเป็นรีสอร์ทสไตล์ออกมาเมดิเตอร์เรเนียนเยอะหน่อย
อ่า เมดิเตอร์เรเนียนนะฮะสโลแกนนี่ตั้งเองป่ะฮะ
ใช่ฮะ ก็ใช่ฮะผมเขียนเองอันนี้คือเป็น
หนึ่งคืนท่ามกลางแสงดาวที่ฉันไม่ลืม
อ่า
ครับโอ้ไม่ลืมจริงครับเพราะประทับใจมากที่นี่
มาต้องมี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 อ๋อต้องมีอะไรโดนๆแน่เลยฮะขอ ให้ไวเลยฮะให้ไวเลยอ้าว
ฮะ เนี่ยครับเข้ามา
ครัว
อันนี้คือตอนผมไปพักอันเนี้ยอ่าครั้งแรกเนี่ยจะ
นี่ครัว
ที่เป็นห้องครัวนะฮะ
ครัวรวมหรือครัวห้องตัวเองฮะ
เอ่อจริงๆห้องพักห้องนี้เป็นเป็นห้องเบอร์สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็เป็นห้อง
ครับ
ครับ
แบบเป็นห้องพักแบบวิลล่า
ครับ
พักได้สี่ท่าน
อื
อืม
ครับแล้วก็ค่อนข้างจะใหญ่มากอ่าคือนี่ฮะเขารีสอร์ทจะห้องนี้ห้องใหญ่
ม อ่า อ๋อ นี่ห้องเดียวเหรอฮะ
มันจะมีแยกเป็นสองห้องเพราะพักได้สี่คนเนี่ยฮะจะมีสองห้องนอน
นี่ อ๋อแต่แต่ยังอยู่ในบริเวณเดียวกันอันนี้คือไม่ใช่ส่วนกลางล็อบบี้ของโรงแรมอะไรอย่างนั้นนี่
ใช่ฮะเป็นเป็นหลังใหญ่ ใช่ฮะอันนี้เป็นห้องนอน
นี่ห้องโอ้
โอ้ย
ฮะห้องนอนอันนี้ห้องนอน
นั่นกระจกมองออกไปเห็นวิวภูเขาอย่างสวยเลย
ใช่ฮะห้องนี้ ห้องนี้จะถือว่าเป็นห้องที่ถือว่าอ่าน่าจะเป็นห้องใหญ่ที่สุดห้องหนึ่งในไทยของเขาครับเป็นไทยวิลล่า
แล้วนั่นเอาไฟไปเผาตู้เย็นอย่างนั้นจะดีเหรอฮะหรือเป็นรูปแปะอยู่ตรงนั้น
อืมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ของจริงมาฮะ fireplace
ของจริงเออเป็นของจริงฮะแต่ว่ามันจุดไม่ได้นะฮะ
ของจริงอ๋อมันจุดไม่ได้นะฮะอ๋อ
ครับถ้าจุดก็ไหม้อะฮะอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำเขาก็กว้างมากไทยนี่เป็นไทยที่ค่อนข้างจะ
โอ้โหนี่เองเนี่ยเริ่มเลย ครับผม
อ่าคืออยู่ในมุมที่ดีที่สุดมุมหนึ่งของรีสอร์ทมองไปจะเห็นภูเขา
ครับ
อ๋อแล้วนั่นก็อ่างไอ้ bathtub นะฮะมีสี่ขา
เห็นกว้างเป็นภาพพาโนรามาเลยฮะ ก็เนี่ย ใช่ฮะ ไม่ใช่แล้ว
อยู่ตรงนั้นนะฮะโอ้โหสวยจริงๆนะฮะ
อ่านี่นี่ก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็จะมีสระ
มีสระของตัวบ้านนะฮะ
มีสระส่วนตัวใช่ครับใช่
มีสระส่วนตัวด้วยนะฮะโอ
เนี่ยฮะก็วิวก็สวยงามมากเพราะว่า
้ นี่รับแขกตรงนี้
ใช่ฮะเขาก็จะเป็นห้องใหญ่แบบว่าเหมือนนึกๆเหมือนเรามีบ้านหนึ่งหลังแล้วมีห้องนอนแยกสองห้องแล้วก็มีห้องรับแขกมีห้องอาหาร
อือฮึ อืมอ่า
มีห้องทำอาหารแต่คือเขาก็จัดตกแต่งในสไตล์ของวินเทจหน่อยฮะ
ครับผมโอ้
คือที่พักที่เนี่ยเขาจะ อาคารภายนอกดูเป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนแต่
ครับ
แต่ข้างในนี่
ว่า ข้างในเนี่ยก็จะแยกไปตามสไตล์ครับบางอันก็จะเป็นวินเทจแบบอังกฤษบางอันก็จะเป็นแนวแบบ
อ่าฮะ ออก
ฝรั่งเศสอะไรแบบนั้นก็ว่ากันไปอะไรก็ว่าไปเนี่ยสระว่ายน้ำ
อ่าออกหลุยออกอะไรก็มีนะฮะอันนี้คือสระน้ำส่วนตัว
ใช่ใช่
บรรยากาศตอนคืนนี่สวยมากๆครับพี่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
หนาวไหมฮะตรงนี้
เออช่วงที่ไปเป็นช่วงหน้าร้อนเลยไม่หนาวเท่าไหร่แต่ว่ากลางคืนอากาศเย็นเล่นได้ฮะเล่นได้เลยเล่นได้เลยแต่ถ้าไปหน้าหนาวก็อาจ
เล่นน้ำได้ เล่นได้สบายสบาย ก็อาจจะหนาวหน่อยนะฮะนี่
หนาวหน่อยฮะ
นี่
คือบรรยากาศตอนกลางคืน
ใช่ฮะ
โอ้โหไม่ธรรมดาไปกับใครฮะตอนนั้น
ไปกับแฟนด้วยครับแล้วก็มีเพื่อนไปด้วยฮะฮะ
ไปกับแฟนด้วยนะฮะแล้วก็ไปกับเพื่อนด้วยนะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับครับไปกับแฟนก็เต็มปากหน่อยนะฮะ
ครับผม
ก็
ฮะ
แบบว่าไม่หมายถึงพูดเต็มปากอะบางท่าน
อ่าแน่นอน
อ๋อ
มาถึงนั่นหาไปใครอกความลับมั่งทางราชการมั่งบอกไม่
แน่นอน
อ๋อ
ได้บ้างไปแอบเอารูปเพื่อนมาบ้างอะไรก็
อ่าใช่ใช่ ผมก็ตกใจเลยครับพี่กิ๊กฮะ
ว่า
แล้วเราต่อที่สวีทวัลเล่ดีกว่าครับพี่
เอาโอเค
ครับ
มาเออ
เนี่ยฮะก็จะเป็นภาพตอนนี้เป็นภาพตอนช่วงเช้าครับผมตอนตอนตื่นมา
นี่โอ้โหนี่ แล้วแล้วนั่นหมาจริงหรือหมาเช่ามาครับนั่น
ไม่ใช่ครับแพะแกะฮะแกะ
แพ้แกะแกะ
อ๋อแกะนะฮะ
ครับแกะครับ
แกะไปกันใหญ่แล้ว
แกะตุ๊กตา
แกะเป็นตุ๊กตาแกะคือ
ทีนี้
เขามีให้ด้วยเหรอฮะ
ที่นี่ มันมีประดับอยู่ในห้องนะฮะเราก็เล่นได้แต่ถ้าเอาเอากลับบ้านก็เสียเงินนะฮะ
อ๋อ อ๋อกลับบ้านเสียเงิน
ใช่ฮะ
ถ้าเราแบบตีมึน
เขาก็เอามาวาง
อ่านอกจากเราจะเอาไปให้ไม่ให้เขาเห็นอีกทีหนึ่งอันนั้นก็ว่า
โอ้ยเขารู้ในบินนะเขามีแม่บ้านมาเช็คไว้นะฮะพวกนี้
อันนี้เป็นภาพตอนเช้ากลับมาที่รูปอีกแล้ว
โอเคเอ
นี่ตอนเช้าตอนเช้านะฮะก็คือตอน
อ ตื่นมากี่โมงฮะตอนนี้กี่โมงได้ฮะ
อ่าประ ประมาณสักผมตื่นมาตอนประมาณสักตีห้าครึ่งได้ฮะ
โอ้โหตื่นมาทำอะไรฮะตีห้าครึ่ง
ก็มาอ้าวก็มาถ่ายรูปนี่แหละ
อ๋อ โอเค
คืออยากเก็บภาพตอนช่วงเช้าอ่าเนี่ยฮะจะมีหมอกมีอะไรฮะ
โอ้ยถ้าเกิด ลงไปนั่งแช่ในสระตอนเช้าๆ
ก็หนาว
โอ้
ดูพระอาทิตย์ขึ้น
มากอะฮะ
โหหนาวมากเลยฮะดูหมอกยังมิดขนาดนั้นอยู่นะฮะโอ้แต่สวยงามจริงๆนะฮะสวิสวาเล่เลยเหรอฮะอันนี้ได้ feel เลยนะฮะสวิสวาเล่
ขึ้น นะ ครับ นี่ฮะชื่อห้องเนี่ยชื่อห้องชื่อ Cabinet Sauvignon
มีธงอังกฤษเนี่ย
Cabinet Sauvignon แล้วนั่น น่าจะเป็นกล่องใส่จดหมายแล้วฮะ
ใช่ฮะเป็น
ฮะ
เขาจะมีอะไรมาให้เราเหรอฮะตรงนี้หรือว่าเป็นเครื่องประดับ
ภาพ อ๋อเป็นเครื่องประดับฮะก็คือเป็นพ็อปสวยๆให้เราฮะจะแช่ไว้นิดนึงแล้วกันนะฮะ
อืม อ่าฮะ
ต่อได้เลยฮะ
อ่า
มีอะไรมีความหมายนะภาพนี้
อ่า
โอ้โห
อ่าอ่าอันนี้ก็จะเป็นตอน
พระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมฮะ
พระอาทิตย์ขึ้นนะฮะผมก็ ใช่ฮะชั้นดาดฟ้าเขาจะมีทุกหลังจะมีดาดฟ้า
ครับ
แล้วก็มีแบบว่าเป็นโต๊ะอาหารให้มาทานอาหารตอนแบบนั่งดินเนอร์ได้แล้วก็มีเปลให้นอนเล่นดูได้
แล้วก็มีเปลยวน อื
สวยมากที่นี่สวยมาก
มโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ครับ
เห็นทุกมุมของสวิตวัลเล่เลยป่ะครับพี่
นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้มามาอีกมาอีกห้องแล้วฮะมาอีกห้องแล้วอันนี้เป็นตอน
อีกสไตล์หนึ่งฮะ
อ้าวเราไปเช่าไว้กี่ห้องแล้วฮะอันนี้
ที่ผมไปครั้งแรก ไม่ฮะไปคนละครั้งกันครับ
อ๋อไปคนละครั้งกันนะฮะอ๋อ
อ๋อ นึกว่าแบบป๋าอย่างงี้
อ๋อป้าจะเอาไว้สองห้องเอาไว้นอนอีกคืนนึงมีเตาบาร์บีคิวด้วยนั่นเขาเอาไว้ให้
โอ้ นี่ฮะ อันนี้เป็นอีกอีก type หนึ่งนะฮะเป็นอีก
อ่าฮะ
ครับ
type หนึ่งฮะเป็นห้องเป็นห้อง type deluxe
อ่าฮะ
ฮะเป็นห้องเบอร์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบอร์เจ็ดครับ
เท่าไหร่ฮะคราวที่แล้วเนี่ยที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
ห้องกับ
เอ่อถ้าราคาในเว็บตอนนี้ก็ค่อนข้างแพงพอสมควรแต่ว่า
เห็นเห็นหมื่นไหมฮะ
ถึงถึงเหมือนกันนะถึงถึงเหมือนกันฮะแตะหมื่นเหมือนกันฮะ
ฮะแตะแตะหมื่นเหมือนกันเหมือนกันนะฮะแล้วถ้าเป็นเป็น
ครับ
deluxe ฮะเป็น deluxe แบบนี้
deluxe นี่ไม่ถึงฮะไม่ถึง
อยู่ที่แถวแถว
ประมาณหลักประมาณถ้าเป็นช่วงที่วันธรรมดาก็อยู่ที่
ครับ
ครับ
สักสามสี่พันประมาณเนี้ยฮะ
โอ
อื้
คุ้ม
ม
ประมาณนี้ฮะก็แต่ว่าตอนที่ผมไปอ่ะตอนนั้นเป็นช่วงที่รีสอร์ทเพิ่งเปิดใหม่ๆ
ค่าคุ้มค่าสำหรับวิวแบบนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
ครับ
ฮะก็เลยได้ราคาพิเศษ
ก็เลย อ่าฮะ
ฮะฮะซึ่งตอนนี้ราคาอาจจะ
อืม
up แล้วผมต้องอยากให้ไปเช็คในเว็บกันดูเอง
อ๋อแต่ก็ยัง
ครับผม
มากกว่า
อยู่ที่สามสี่พันแถวๆนี้หลักพันกลางๆบวกลบนิดหน่อยนะฮะ
ประมาณประมาณนะสามสี่อ่าก็คือขึ้นไปอยู่ในแล้วแต่ช่วงเวลาถ้าเกิดถ้าเกิดไปเดินในพวกงานพวกท่องเที่ยวอะฮะก็จะ
อ๋อ ครับ
ฮะ
ได้ราคาประมาณ
อ
พิเศษหน่อย
ื มนะฮะอ่ะต่อเลยฮะมีมีมีชมต่อนะฮะ
ต่อเลยฮะ เปล
มีภาพสวยๆมาให้ดูกันต่อนี่
ครับ อ่าอันนี้ก็เป็น type deluxe ที่เมื่อกี้
deluxe ก็ยังมีเปลอยู่
ก็ทุกหลังอะฮะมี
ทุกอย่างก็มีเปล
เขียวมาก
มีภาพ
ก็นอนชิลไป
ในห้องก็จะเป็นบังเอิญว่าทั้งสองห้องที่ผมเข้าพักอะเป็นสไตล์อังกฤษทั้งคู่
ครับ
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 ดังนั้นไอ้ตรงพวกลายเบาะผ้าหรือว่าการตกแต่งเขาก็จะเน้นเป็นในทางแนวอังกฤษเยอะหน่อย
ก็จะดูแบบอบอุ่นอบอุ่นนะฮะแล้วก็เหมือนกับไปอยู่ในครอบครัวอยู่ family อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นนี่คือกระจกแล้วมองออกไปใช่ไหมฮะ
ใช่ ฮะ อ่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เหมาะมากโรแมนติก ใช่ใช่ฮะก็นี่จากห้องนอน
ผมนึกว่าไม่ใช่กระจกนะฮะเนี่ยนึกว่ายืนอยู่ข้างนอก
โอ้โห
ฮะ
คุณนุ๊กนี่เป็นคนถ่ายรูปได้ไม่ธรรมดานะฮะโอ้เก้าอี้เขา
ครับ
เนี่ย
ก็จะเล่นสีสันนะฮะเป็นสีม่วงสีเขียวสี
ใช่ใช่ คือที่นี่เอ่อพนักงานเครื่องแบบเขาจะเน้นสีออกโทนม่วงๆหมดเลยแต่ว่าที่พักเขาไม่ได้เป็นม่วงนะฮะ
อืม
ครับ
อย่าไปเรื่องอื่นนะคุณ
นี่ตอนกลางคืนตอนกลางคืน
นี่ไง
ครับอันนี้เป็นภาพตอนกลางคืน
นะฮะแม่กำลังจะไปแล้วพอพูดดักคอก็เลยไม่ไปนะฮะ
ฮะ ฮะไม่ต้องไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเสียเวลาครับไปต่อดีกว่า
<laughs> โอเค
โอเคครับ
นะ
ครับนี่ก็เป็นตอนกลางคืนฮะตอนกลางคืน
ไอ้ตรงเห็ด ไอ้ตรงเห็ดเห็ดนั่นเป็นคลับเฮาส์ป่ะฮะหรือว่าไม่ใช่บ้านอยู่ดี
ไม่ใช่ฮะเป็นบ้านพักเป็น type คือบางหลังก็จะเป็นทรงกลมๆหน่อย
บ้าน
อื
อาจอาจจะมีอยู่ type หนึ่งเท่าที่ผมจำได้จะเป็น
ม
type ที่ไม่มี
โอ้
นี่ฮะ
นี่คือส่วนไหนครับเมื่อกี้
อ่ะอันนี้จะเป็นตรงส่วนรับรองฮะเวลาที่เราเข้ามาเช็คอินนะฮะฮะฮะก็
นี่ อ๋อส่วนรับรองส่วนรับรองนะฮะที่เมื่อกี้เห็นไฟพราวๆนี่คือทั้งรีสอร์ทแล้วความกว้างของรีสอร์ท
ใช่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 
ก็คือไม่ได้
ใหญ่มากเนี่ย
นี่ฮะ
ติดกันขนาดโอ้โหนี่ล็อบบี้ใช่ไหมฮะ
โอ้มีความส่วนตัวสูงพอสมควรนะคุณอยู่ไม่แบบไม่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 สามารถแอบดูเพื่อนบ้านได้ฮะ
เหรอฮะข้าง
ครับผม
ง่ายๆฮะ
บ้านไม่มีเด็กร้องเจียวจ้าวเว้ยว้างว้างไม่ไม่ไม่มีนะฮะ
อ่า อ่า มีก็อย่าไปยุ่งกับเขาฮะเราไม่ต้องยุ่งกับเขาฮะ
เหรอเราก็ไม่ต้องยุ่งกับเขาแล้วฮะนกว่านกนกหนวกหูไหมฮะนก
ถูกต้อง
<laughs> ตอนเช้าเช้า
ไม่ฮะธรรมชาติธรรมชาตินะธรรมชาติอันนี้สระว่ายน้ำครับสระว่ายน้ำเป็นส่วนกลางส่วนกลางฮะ
ก็โอเค เอาธรรมชาตินะ สระว่ายน้ำส่วนกลางจริงๆโอ้โหนั่นต้นละไม้โอ้มันไม่ธรรมดาเหมือนต้นตาลแล้วฮะหรือต้นอะไรฮะนั่น
อ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นภาพที่ผมได้รางวัลพอดีก็
นี่
ครับ
คือตอนที่ไปพักครั้งแรก
ภาพนี้ อ่าฮะ
ก็แล้วก็เลยพอดีทางรีสอร์ทก็เป็นเขามีจัดกิจกรรมปรากฏภาพทาง
ก็ไปถ่ายรูป ครับ
Facebook ผมก็
ครับ
ครับ
เลยส่ง ก็เลยเป็นภาพนี้เข้าไปแล้วก็เลยได้รางวัล
ภาพนี้ อ่า
ฮะก็เลยแล้วก็ได้ไปพักไอ้ type ที่เมื่อกี้เราดูครั้งแรกอะฮะ
โอ้โห
ครับผม
อ่าเป็น
นี่แต่งสียังไงฮะเนี่ยถึงออกมาได้ขนาดนี้หรือว่านั้นเป็นเป็นเป็นอากาศเป็นอย่างนี้จริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้แต่งอะไรฮะ เอ่ออ่ามันมันเป็นอากาศตอนช่วงประมาณสิบโมงฟ้าไม่มีเมฆ
ไม่มีเมฆ
มี
น้ำเงินขนาดนี้
เลยนะฮะไม่
มีตกแต่งอาจจะนิดหน่อยตรงแบบว่า
เลยนะฮะ
อ่าไม่แต่ไม่มีไม่มีเมฆแม้แต่สัก
ลบพวกขอบขอบ ไม่มีเลยไม่มีเลยฮะ
เล็บมือเดียวเลยนะฮะอันนี้
ไม่มีเลยฮะ
โล่งเลยฮะ
โอ้โหไม่เคยเห็นท้องฟ้าฟ้าขนาดนี้มาก่อนเลย
ไม่มีเลยฮะ
ใช่ฮะ
รู้สึกยังไงฮะตอนนั้นรู้ว่าอากาศสดชื่น
ไม่รู้สึกอะไรเลยฮะก็คือสวยก็ถ่ายไป
สวยก็สวยก็ถ่ายมาโอเคเยี่ยมมาก
โอ้ไม่ใช่ รู้สึกรู้สึกดีฮะรู้สึกดีรู้สึกว่ามุมมันสวยครับ
เอ่ออันนี้คือได้รางวัลนะฮะ
อ่า
ครับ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 
ภาพนี้ แล้วก็เลยได้ไปพักฟรี
ปรากฏใน Facebook
ใช่
ครับ
ในห้องอ่าห้องใหญ่ใช่ไหมฮะ
ฮะก็ ห้องห้องใหญ่เป็นห้องแบบสี่คน
มาเป็นกิจกรรมดีๆของทางรีสอร์ทนะฮะที่
ครับ
ครับ
เขาจัดเอาไว้หมดนี่หมดหมดยังฮะหมด
มีอีกไหมฮะ
ยังมียังมีอยู่ฮะ
แม็กยังฮะ เรามีอยู่เดี๋ยวขอขอขอชมอีกนิดนึงฮะเวลาเหลือไหมเนี่ย ยังพอเหลือนะฮะอันนี้คืออะไรฮะ
นี่นี่อันนี้คือเป็นป้ายด้านหน้าฮะ
ด้านหน้าฮะด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
โอ้นั่นกินเบียร์ไปสี่ถังเลยนะฮะคุณนุกนะฮะ
โอ้โหพี่ครับ
ไม่ใช่แล้วฮะ
เหลือเขาของประดับไว้ใช่ไหมฮะตรงนี้
ฮะเป็นของประดับฮะคือเขาจะตกแต่งแบบสไตล์อ่ วินเทจบ้างอะไรบ้างผสมกันไปเรื่อยๆอันนี้เป็นน้องแกะและน้องแกะ
อ่า
ครับ
น้องแกะฮะน้องแกะ
โอ้แต่นี่ไดขนมาอย่างดีเลยครับเพราะว่าข้างล่างนี่ไม่มีแบบว่าลองไปไถมาแล้วใช่ไหมฮะนี่เขาแต่งใช่ไหมฮะ
ช่วงนั้นร้อนเนี่ยช่วงนั้นร้อน
เขาแต่งมาใช่ไหมฮะแกะอย่างนี้นะฮะ
ใช่ฮะฮะ อ้าวหมดแล้วฮะหมด
เอาหมดแล้วนะฮะ
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วครับ
โอ้โหเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าประทับใจไม่เหมือนเมืองไทย
ครับ
จริงฮะ
ใช่ฮะเหมือน
ผมว่าไม่เหมือนเมืองไทย
เหมือนสวิ
ไม่เหมือนเมืองไทย
ตรงนี้
ตสมชื่อเขาอะฮะ
สมชื่อเลยใช่ไหมฮะราชบุรีขับไปกี่ชั่วโมงฮะจากรีสอร์ทตรงนี้
ใช่ฮะ โอ้ยไม่ไม่ไกลเลยฮะก็ผมว่าสองสองชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วฮะ
สองไหวไหมฮะ สองชั่วโมงกว่า
สองถึงสามชั่วโมงถ้าเราขับไปแวะเที่ยวนู่นนี่ก็แป๊บเดียว
ครับ
ๆนะฮะ
ก็ถึงฮะ
แล้วแถวนั้นมีอะไรเที่ยวไหมฮะหรือว่ารีสอร์ทแล้วก็
เออจริงๆสวนผึ้งเดี๋ยวนี้เนื่องจากพอมันบูมใช่ไหมฮะมันก็มีเริ่มพัฒนามีบ่อบ่อน้ำพุร้อนก็
ครับ
อ่า
อ่า
มีอ่าแล้วก็มีพวกน้ำตกก็มีอ่า
ครับ
น้ำตกก็มี
ก็มีใช่ฮะก็จริงๆถ้าไปเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มมีพวกกิจกรรมบางอย่างร้านร้านขายของที่ระลึกก็น่าสนใจอย่างที่นั่นเขาก็จะมีร้านขายขายเทียน
อ่าฮะ ครับ
อ่าผมเคยไปบ้านหอมเทียน
อ่า
ใช่
เนี่ย
อ๋อ
บ้านของเทียนอย่างเงี้ยฮะ ก็คือถูกพัฒนากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอันหนึ่งของเราแล้ว
ก็มีอะไรนู่นนี่นู่นนี่ทำทุกวันแต่คุณนุกออกไปไหนไหมฮะหรือว่าก็นั่งถ่ายรูปเล่นอยู่ในรีสอร์ทอยู่แล้ว
ใช่ใช่ฮะก็ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาส่วนหนึ่งถ่ายภาพอีกส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
ครับ
ก็ออกไปเที่ยวเพราะเราก็มาพักผ่อนด้วยไงฮะจริงๆ
ครับผม
อืม
ถ่ายภาพมันก็ชอบอยู่แล้วแต่เราก็เออไหนๆมาแล้วใช่ไหมฮะมันก็น่าจะได้เที่ยวบ้าง
อ่าฮะ อ่าฮะก็นิดหน่อยไปที่กี่วันฮะอย่างนี้
จริงๆจริงๆผมว่าสองวันหนึ่งคืนนี่กำลังเหมาะ
กำลังดีกำลัง
สองวันหนึ่ง
ใช่ฮะนอกจาก
ดี
คืน
ว่าเราอยากจะแบบว่าเออรีแลกซ์มีเวลาเยอะๆอะไร
ครับ
อ่า
อย่างเงี้ยฮะก็อาจจะสามวันสองคืนก็ได้
โอเค ครับผมก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ใกล้ๆกรุงเทพสามารถสองวันหนึ่งคืน
ครับ
ครับ
ได้เปลี่ยน feel ได้
ได้นะ
ชาร์จแบตสักหน่อยหนึ่งนะฮะมา
ตอนนี้เรารู้สองที่แล้วนะครับพี่กิ๊กฮะ
ครับผม
เราไปใต้มาแล้ว
อ่า
ไปราชบุรีมาแล้วใกล้ๆกรุงเทพ
อ่า ครับผม
เหลืออีกหนึ่งที่เอาเป็นว่าเบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับพี่นุกกันต่อนะฮะ ว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันกับ Blue Planet ครับ